แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ 17 เมษายน 2565 คลิปนี้เราจะมาอัปเดตข่าวดีแจกทั่วไทย 18 เมษายน 2565 รับสูงสุด 500 บาทนะคะ สามารถกดเป็นเงินสดใช้ได้นะคะสำหรับ 2 กลุ่มต่อไปนี้ นั่นก็คือผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนและกลุ่มพี่น้องอสม.นะคะ และก่อนไปรับฟังรับชมข่าวดี อย่าลืมส่งกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ เราจะไปเริ่มกันที่บัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ 18 เมษายนมีการโอนเงินเข้าบัตร 2 รายการนะคะ นั่นก็คือเงินคืนค่าไฟฟ้า หรือส่วนลดค่าไฟฟ้าสูงสุดเดือนละ 315 บาท ผู้ที่จะได้รับเงินคืนค่าไฟฟ้าท่านจะต้องลงทะเบียนเพื่อขอรับสิทธิ์ผ่านเว็บไซต์ หรือผ่านจุดบริการของการไฟฟ้านครหลวง หรือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก่อนนะคะ ถึงจะได้รับสิทธิ์ โดยในเดือนนี้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนเมษายนจะได้ในวันที่ 18 ก็คือวันพรุ่งนี้นะคะ ท่านจะได้รับเงินคืนในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่ 18 ของรอบเดือนถัดไป ขึ้นอยู่กับการชำระค่าไฟฟ้าของแต่ละคนด้วยนะคะ และเงินคืนค่าน้ำประปาหรือส่วนลดน้ำประปาสูงสุดเดือนละ 100 บาท ผู้ที่ใช้บริการน้ำประปาจากการประปานครหลวง และการประปาส่วนภูมิภาคไม่เกิน 100 บาทต่อเดือนนะคะ ท่านสามารถลงทะเบียนเพื่อขอรับสิทธิส่วนลดค่าน้ำประปา ได้สูงสุดไม่เกินเดือนละ 100 บาทได้ที่จุดให้บริการ หรือผ่านทางเว็บไซต์นะคะ และนี่ก็คือกลุ่มแรกสำหรับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนนะคะ ไปต่อที่กลุ่มที่ 2 ค่าเสี่ยงภัยกับพี่น้องอสม.ทุกท่านนะคะ ในเดือนเมษายนนี้ท่านจะได้รับอีก 500 บาท ซึ่งเป็นต่อเนื่องจากเงินตกเบิก และยังเหลืออีก 500 บาทมาจ่ายในเดือนเมษายนนี้นะคะ สามารถกดเป็นเงินสดได้เช่นเดียวกันทั้ง ในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่าน้ำค่าไฟนะคะ ส่วนลดค่าน้ำค่าไฟก็สามารถกดเป็นเงินสดและสามารถสะสมได้นะคะ และนี่ก็คือข่าวดีแจกทั่วไทยสำหรับ 2 กลุ่มเตรียมรับเงินในวันพรุ่งนี้ 18 เมษายน 2565 หลังจากกลับจากเที่ยวสงกรานต์ก็มีเงินโอนเข้ากระเป๋านะคะ